เรื่องเล่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริง โปรดปิดไฟเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม
เป็นคนกลัวผีค่ะ แล้วก็ แต่แบบว่าเวลาที่ใครแบบอยากให้เราลอง อยากให้เราท้า อย่างเงี้ย มายชอบนะ เวลาที่แบบเพื่อนมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง อย่างเงี้ย อยากรู้ อยากรู้เรื่องเขา อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่ากลัวไหม กลัว แต่ก็อยากรู้ อยากลองอะค่ะ
เรื่องที่พี่จะเล่าต่อไปนี้นะมันเป็นเรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วตอนนั้นพี่ทำงานอยู่ที่บริษัท
ค่ะ ค่ะ
Workpoint นะครับแล้วก็มีวันหนึ่ง
ค่ะ
พี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาก็บอกว่าที่กองบินห้าสิบสามถ้าพี่จำไม่ผิดนะอยู่ที่อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบต้องการให้
ค่ะ
Workpoint เอาทีมงานไปช่วย entertain น้องในวันเด็กทีมงานก็มีพี่นะครับไปเป็นพิธีกรคนหนึ่งแล้วก็พี่คนชื่อเป่งเขาก็เป็นคนพูดเก่งตลกๆเนี่ยแหละก็ไปด้วยกันแล้วก็มีทีมงานที่เป็น
อืม อืม
store คอยขนของให้เราอีกหนึ่งคนชื่อน้าไก่แล้วก็มีผู้หญิงไปสองคนก็คือทองดำแล้วก็พี่คนเป็นครีเอทีฟนะครับตอนนั้นเราก็ไปกันก็เราออกเดินทางจากกรุงเทพกันก็สักประมาณห้าโมงเย็นปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่เรารู้ว่าเราเดินทางเย็นวันศุกร์เพื่อจะไปถึงเช้าวันเสาร์เราก็เลยไม่ได้รีบก็เลยแวะกินข้าวนู่นกินข้าวอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับมันก็เลยทำให้การเดินทางไปประจวบซึ่งปกติก็สักประมาณสี่ชั่วโมงถึง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็เลยล่าช้าไปก็เดินทางไปถึงเกือบประมาณจะตีสอง
อืม
นะครับพอไปถึงตีสองเนี่ยเราก็ไปถึงไอ้กองบินมันเป็นค่ายทหารใช่ป่ะมันก็จะมีทหารยามยืนอยู่เราก็เลยไปจอดรถแล้วก็แจ้งว่าเนี่ยเรามาจาก Workpoint นะจะมาช่วยจัดงานวันเด็กพรุ่งนี้เจ้าของมาแจกเด็กๆที่ค่ายทหารแล้วคราวนี้เขาก็
อืม อืม
ทหารเขาก็เหมือนกับเขาไม่ได้ประสานกันไว้เขาก็บอกให้เราจอดรอก่อนนู่นนี่นั่นกว่าจะวอกว่าจะอะไรกันมาก็ตกเวลาไปมันก็เลยตกกินเวลาไปอีกเป็นชั่วโมง
อืม
แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะมีเหมือนกับมีทหารคนหนึ่งที่แบบมียศสูงหน่อยเขาก็ออกมาต้อนรับเขาก็บอกว่าเออเนี่ยขอโทษด้วยที่ไม่ได้อยู่รอรับเพราะเห็นบอกว่าจะมาตอนเช้าแต่เห็นมาเร็วก่อนก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวก็ไม่ได้จัดที่นอนไว้ให้แต่ไม่เป็นไรเขามีบ้านพักรับรองไว้ให้
ค่ะ อืม
มันเป็นถนนเหมือนกับถนนเลียบชายหาดอ่ะเขาก็ให้นั่งรถไปกับเขาเขาขับนำหน้าไประหว่างทางในรถมันก็คุยเล่นกันไง
อืม
ด้วยความที่พี่คนชื่อเป่งอ่ะเขาก็เป็นผู้ชายอารมณ์ดีใช่ป่ะเขาก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าสมมุติคืนนี้เรามาช่วยงานเขานะเขาน่าจะเลี้ยงต้อนรับขับสู้เราหน่อย
อือ ๆ อือ ๆ อืม
นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เลยบอกเออนั่นน่ะดิพี่ถ้าเกิดมีนะเขาน่าจัดน้องๆไว้นะเข้าใจใช่ป่ะคำว่าจัดน้องๆ
อืม อา ๆ เข้าใจค่ะ
เออ
อือ ๆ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 จัดให้น้องอาจัดน้อง
ก็คือจัดน้องๆรอรับพวกเราต้อนรับหน่อยอะไรเงี้ยพี่เป่งเขาเลยพูดขึ้นว่าป้าถ้ามีอ่ะมันก็เป็นผีแล้วตีสามที่ไหนใครน้องที่ไหนจะมาทำงานหรืออะไรเงี้ย
ๆอา ๆค่ะ อืม อืม
พี่ก็เลยบอกว่าเอ้าก็ดีดิผีผมก็ เอานะเขาบอกมึงจะเอาได้ไงผีพี่ก็บอกเอ้าพี่พี่โง่เปล่าพี่คิดดูถ้าเกิดมันเป็นผีนะถ้าเราเอามานะสมมตินะเคยดูหนังเรื่อง
อืม อืม อืม
X-Men ป่ะ มันจะมีตัวหนึ่งที่แปลงร่างได้อะสมมติอันนี้เป็นผีใช่ป่ะ
อาเคย เคยค่ะ อือ ๆ
เราบอกแปลงร่างดิ
อืม
สมมติเป็นยาย่ามันก็แปลงร่างเป็นยาย่าเราก็เอายาย่าได้
เออ เอาหมดเนาะอืม
เอออะไรประมาณนี้เราก็พูดไปเงี้ย เขาก็บอกว่ามึงก็พูดไปเรื่อยพี่ก็บอกเฮ้ยไม่ได้พูดไปเรื่อยนี่จริงๆ
อืม อืม อืม
เขาบอกถ้ามันมาเงาไงเอ้าก็แค่เป็นผี
อืม
ผู้ชายทั้งห้าหกคนแล้วก็ลุมลุมกันดิ
อือ ๆ ๆ มันเป็นอืม
ก็เรื่องก็จบอยู่แค่ตรงนั้นไปถึงบ้านพัก มันก็เป็นบ้านพักแบบนึกถึงบ้านพักทหารที่มันเป็นเรือนไม้อะ
อา ค่ะ
มันก็เป็นล็อกๆชั้นล่างมันจะเป็นห้องรับแขก
อา ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีโซฟามีทีวี
ค่ะ
มีห้องน้ำส่วนชั้นบนมันจะเป็นชั้นโล่งๆเลยแต่จะมีเตียงนอนที่เป็นทำจากเตียงเหล็กทหารน่ะเรียงอยู่ประมาณห้าเตียงตามแนวนอนเลยนะแต่ไม่ได้กั้นห้องเป็นห้องเดินขึ้นไปชั้นสองก็จะเจอเป็นพื้นที่ยาวๆมีเตียงหนึ่งเตียงสองเตียงสามเตียงสี่เตียงห้า
อืม อืม อืม
กันอยู่ก็เลยตกลงกันว่าพวกผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าเขาจะนอนอยู่ข้างล่าง
อืม
อ่าเขาจะนอนดูทีวีกันนะครับก็เลยก็เหลือผู้ชายขึ้นไปนอนข้างบนกัน แล้วจังหวะที่ขึ้นไปนอนก็ทุกคนเขาก็อาบน้ำทำธุระอะไรกันส่วนตัวเสร็จ พี่ก็เลยเออนอน ก็เตียงแรกที่ติดกับบันไดก็เลยเป็นนักไก่คนที่เป็นสโต
อืม
นะครับเขาก็จะนอนเตียงแรกส่วนเตียงที่สองก็จะเป็นพี่ที่พี่ไม่เลือกนอนเตียงแรกเพราะพี่กลัวอยู่แล้วพี่เป็นคนกลัวผีอยู่แล้วพี่ก็เลยจะไม่นอนแต่เป็นพี่แล้วก็ตามด้วยพี่เป่งแล้วก็คนขับรถ
อา อืม อืมค่ะ
นะครับสี่คนก็นอนกันอยู่ จังหวะที่แบบ มันนอนหลับอะหลับหลับตื่นตื่น
อืม
ในความฝันอันนี้พี่บอกออกตัวก่อนเลยว่ามันเป็นเป็นแค่ความฝันนะ
อา
พี่ก็ฝันไปว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่ง เขามายืนอยู่ตรงปลายเตียง
อืม
หน้าตาก็ เราไม่สามารถระบุได้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
อือ ๆ
แต่จากความรู้สึกเราเรารู้สึกได้ว่าเขาสวย
อืม
รู้สึกได้ว่าสวยจังเลยแบบ
ยืนอยู่ปลายเตียงอืม
ใช่ยืนอยู่ปลายเตียงเลยเขาสวยจังเลยแล้วทำไมสวยอย่างนี้ผมยาวด้วยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยใครอ่ะ
อืม
เขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า อ้าว ก็ อยากจะเอาเราไม่ใช่เหรอ เราก็เออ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 พยักหน้าจังหวะนั้นเน่ะ
อืม
มันครึ่งหลับครึ่งตื่นอ่ะฟุกฟุกอ่ะกำลังนึกว่าเอ้ย
อืม
หรือว่ามันจริงวะ
เออ
หรือว่าไม่จริงวะเอ้ยแต่มันจังหวะนี้
อือ ๆๆ
ตอบตกลงแล้วล่ะ
เออเอาเอาเอาก็ดี
เออเออใช่ใช่เอ้า
อืม
เอาดีแล้ว
อืม
นะครับก็เลยบอกเออใช่พยักหน้าตอบไป
อืม
งั้นเดี๋ยวเรา
อืม
มีอะไรกันละกัน แต่วินาทีที่เขาเข้ามาจูบเราอะ
ค่ะ
จูบปากเราอะ ความรู้สึกมันเปลี่ยนแล้วจากตอนแรกที่เราเคยรู้สึกว่าถ้าเราสมมติ ถ้าเราจะมีเซ็กกับผู้หญิงมันจะต้องเป็นความรู้สึกเสียวอีกแบบหนึ่งหรือแบบ
อา ใช่อา
อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งใช่ไหมแต่ตอนนี้ทันทีที่เขาประกบปากเราเรารู้สึกมันไม่ใช่เสียวแบบนั้นละ
อืม อืม
มันกำลังเป็นเสียวอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่า เหมือนคนจะตายอ่ะ
อ
มัน
ื ม
มันรู้สึกใจเราจะขาด รู้สึกแบบโหมัน มันบอกไม่ถูก
อืม
เหมือนเราจะกำลังจะตกหน้าผาสูงๆลงมาคนโยนเราลงมาลึกเงี้ยเรารู้สึกเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วอะ
อืม อือ ๆ
เรารู้สึกกลัวจังเลยเราก็พยายามผลักเขาแล้วเขาไม่ออกอะ
อืม
แล้วเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่ากลัวเหรอ
อืม
ไหนบอกว่าเป็นผีก็เอาไงด้วยความที่ตัวเองเคยโดนผีอำมาอยู่แล้วอะแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันเหมือนจริงมากแล้วก็กำลังคิดว่าเฮ้ยเราโดนผีอำวะ
อืม ค่ะ
ก็เลยท่องนะโมตัสสะในความฝันก็ท่องเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตเขาก็ไม่หยุดเขาก็ยังจูบเราแต่ระหว่างนี้เราไม่ได้มีความเสียวแบบแบบเซ็กเลยอะเราเสียวแบบเราใจจะขาดเราจะตายอะกลัวกลัวตายอย่างเดียวเลยเขาก็จูบจูบจูบแล้วแล้วเขาก็เงยหน้ามาเป็นระยะแล้วเขาบอกว่า
อืม อา ๆ ๆ ๆค่ะ อืม
กลัวเหรอเราบอก
อืม
เราก็ท่องสวดมนต์เขาบอกว่าสวดมนต์ก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
อืม
เราก็เอาไงวะ
อืม
เรากลัวเราก็เลยแบบนึกอะไรไม่ออกก่อนหน้านี้เคยมีครั้งหนึ่งที่แบบโดนผีอำแบบเนี้ย
อา ค่ะ
ที่เกิดจากการนอนผิดท่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกผีอำแล้วเรานึกถึงแม่แล้วมันหายเราก็เฮ้ยงั้นเรานึกถึงแม่ดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยบอกแม่แม่แม่ช่วยด้วย
อืม
เป่าไม่ไหวแล้วก็บอกแม่ไปอย่างนี้ในความรู้สึกเขาก็บอกถึงกับเรียกแม่เลยเหรอ
อืม อือ ๆ ๆ
เขาก็พูดแล้วเขาก็บอกว่าไม่เอาแล้วก็ได้
อืม
แค่นี้
ค่ะ
ไปดีกว่าแล้วเขาก็เดินออกไป
อื
ในความรู้สึกพอเขาเดินออกไปอ่ะถ้าเรานึกถึงในซีนแบบในหนังนะ
ม ค่ะ
พอเราเขาเดินออกไปปุ๊บเราเราจะลืมตาเงี้ย พอเราลืมตาขึ้นมาแต่เรายังขยับร่างกายไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าเราตื่นแล้วแหละเราไม่ได้นอนแล้วเราตื่นแล้วแล้วเราก็ได้ยินเสียงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเราก็เฮ้ยเชี่ยอะไรวะกูตื่นแล้วนี่
อืม อืม อือ ๆตื่น
นี่กูตื่นแล้วนะกูไม่ได้นอนหลับแล้วแล้วกูก็ไม่ได้สวดมนต์ด้วย
อา ๆ ๆ ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ข้างๆหูเรา อา
ข้างๆมาลอยมาตลอด
อาๆค่ะ
เราก็อะไรวะเราก็หันไปมองด้านขวามือของตัวเองซึ่งเป็นเตียงที่น้าไก่นอน
อืม ค่ะ
ภาพที่เราเห็นก็คือน้าไก่เขาเอียงมาทางด้านซ้ายตัวเองมองมาที่เราอย่างเงี้ยนอนนอนนิ่งๆนอนเงี้ยมองมาที่ที่แล้วเขาก็ท่อง
อืม อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตตาจ้อง
อุ๊ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยว เดี๋ยว ๆพี่ แป๊บหนึ่ง
นะโมตัสสะเขาเขาท่องเขาท่องจริงๆ
พี่ อุ๊ยพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องกลัวเขาท่องอย่างนี้จริงๆเขาท่อง
สายตาพี่แข็งมากเลย
ก็เขาทำอย่างนี้เขานอนเงี้ยเขา
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
โอ๊ย
เงี้ยเราก็เฮ้ย
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นวะแต่รู้สึกได้แล้วว่าไอ้เชี่ยกูอะตื่นแล้ว
อืม อา ค่ะ
พี่ก็เลยสะดุ้งตัวขึ้นมาลุกขึ้นมาเขาก็ยังทำเงี้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม
พี่ก็เลยจับน้าไก่น้าไก่
อืม
น้าไก่น้าไก่เขาก็เลยสะดุ้งปึ๊บพี่เป่งกับคนอื่นที่นอนอยู่ข้างๆก็เลยลุกขึ้นยืนด้วยได้ยินเสียง
ค่ะ อืม
พอพี่เรียกอะน้าไก่น้าไก่เขาว่าไงมีอะไรเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกไม่มีไม่มีไม่มี
อือ ๆ
ไม่มีไม่มีบอกมีอะไรก็พูดมาเลยผมกลัว
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาก็พูดยืนยันยังไงก็ไม่มีทุกคนถามเขาก็บอกไม่มีแล้วเอาไงเขาจะไปนอนข้างล่าง
อืม อืม
พี่บอกถ้าทุกคนไปข้างล่างผมไปด้วยเขาก็เลยพูดว่ามึงอะตัวไม่ต้องไป พี่บอกไม่เอายังไงพี่ก็ไป ก็เลยตัดสินใจลงไปนอนข้างล่างกัน
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เช้ามาก็ไปทำกิจกรรมทำอะไรทุกอย่างจนเสร็จเรียบร้อยละ จนตอนเย็นก็เลี้ยงกินข้าวกันเขาก็มีการกินข้าวกัน
อืม ค่ะ
ก็เลยถามว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น น้าไก่เขาบอกเขาไม่กล้าเล่าบอกเล่ามาเลยแม่งกลัวเขาก็เลยบอกว่า
อืม
จังหวะที่เขานอนอ่ะมันด้วยความที่เขาแปลกที่ใช่ป่ะ
อา ค่ะ
เขาก็เลยนอนไม่ค่อยหลับเขาก็นอนดูนู่นดูนี่ไปเลยเขานอนพลิกซ้ายพลิกขวา
อืม
แล้วจังหวะนั้นเขาพลิกมาด้านซ้ายของพี่อ่ะด้านซ้ายตัวตัวเองอ่ะมองมาที่เตียงพี่
อาค่ะ
เขาบอกว่าภาพที่เขาเห็นนะเขาบอกว่าที่ผนังที่หัวนอนพี่อ่ะ มีคนคลานออกมา
อืม
เป็นแบบผู้หญิงอ่ะตัวเละๆอ่ะ
คลานมาจากผนัง
แล้วก็นอนทับพี่แล้วก็จูบเหมือนกำลังจะมีอะไรกับพี่อยู่ตลอดเวลาเงี้ย
อืม
แล้วพอเขามองไปเห็นอ่ะเขาตกใจผู้หญิงคนนั้นก็เลยมองเขาอ่ะ เขาก็เลยสวดมนต์
อ๋อ ก็เลยสวด
เขาก็เลยสวดมนต์ต่อ นั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดพี่ยังไม่แตะตัวเขาเขาผู้หญิงคนนั้นก็ยังอยู่บนตัวพี่อยู่เสมอื
อืม อ ม
นั่นแหละ เราก็เลยสงสัยเอ้าแล้วมันมีอย่างนี้ได้ไง ก็ตอนหลังเขาทหารเขาก็เลยบอกว่าตอนที่มันมีสงครามอ่ะ
ค่ะ
สงครามโลกสมัยก่อนอ่ะ
อา ๆ ค่ะ
ทหารญี่ปุ่นก็มายกพลขึ้นแถวนั้นด้วย
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วมันก็เคยเป็นบ้านพักของคนอะไรเงี้ยเขาก็ว่ามีการฆ่ากันนะแต่อันนี้ก็เป็นแค่เรื่องเล่าของคนอื่น
อืม อือๆ ๆสมัยก่อนอืม
นั่นแหละครับเรื่องมันก็เป็นมาแค่นี้